ไหมคะทุกคน เห็นไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะคะเนาะ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะ เร็ว แม่พวงนี่แกงเห็ดรวม เอาเห็นบ่ล่ะ แกงเห็ดรวมพี่น้อง ตำลาวใส่มะกอก แซ่บนัว ปีกไก่ทอด เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย บ่ได้เห็นเนาะ อยากให้เห็นอันนี้แหม แกงเห็ดนี่แหม อื้อ เฮียงกันนะ แกงเห็ดรวมพี่น้อง หอมหอมแซ่บ มาเลยจ้า มากินกับแม่พวง มาเด้อค่ะเด้อ ทุกคนทุกคนนะคะเด้อ เอาข้าวจักปั่นกัน <laughs> ส่ำนี้ก็พอ เอ้ย เราจะลงตำลาวก่อน นี่พี่น้อง แซ่บขนาดเลย ตำใส่บักกอกนะ โอ้ย หอมห่วยๆ ใส่บักพริกแห้ง อื้อหือ แม่พวงลืมผักในตู้เย็น ผักกระเฉดน้ำ อื้อหือ แซ่บเผ็ดนัว โอ้ แซ่บขนาดเลยพี่น้อง โอ้เนี่ย ใส่ผักอีตู่หอมห่วยๆ ใส่บักบวบ อื้อหือ อื้อหือ คิดฮอดบ้านคัก หอมหอม เห็ดรวมหน่อไม้ บักอือ มีทุกอย่าง บักบวบ บักน้อย ใส่ไปหมด แซ่บ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง มาแล้วแม่พวง โอ้ย มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง แม่พวงกินเผื่อเด้อทุกคนเด้อ แซ่บแซ่บ อื้อหือ อื้อหือ ตำใส่น้ำปลาแดกบ้านเฮาดำๆ เนาะ อื้อหือ แซ่บ แม่พวงไม่ชอบเปรี้ยวนะ ตำใส่บักกอกแล้วมันหอมหอม ส้มปุยลุยแหม ส้มนัวๆ แหม บ่แม่นส้มเป็นแล่นนี่ ส้มปุยลุย <laughs> แซ่บ ใส่เห็ดทุกอย่าง ใส่บักอือ แซ่บมาก น้ำก็นัวๆ มิน่าบ่ค่อยเห็นแม่พวง แม่พวงนั่งเก้าอี้สูง ทุกครั้งจะนั่งเก้าอี้เตี้ย มื้อนี้นั่งสูงก็เลยบ่เห็นหน้าเจ้าของ เห็นบ่ค่อยหลายแหม มาหันฮ้อนๆ อยู่ มันโดนอันนี้ มันเลยเย็น เย็นไวๆ แม่พวงปวดตรงเนี้ย เฮ็ดหยังบ่ค่อยถนัด ลืมว่าผักกระเฉดมาม่วนเนาะ บักกอก ไม่กินมะเขือเทศ มะเขือเทศราชินีนี่กินอยู่ แซ่บมาก น้ำมันมาใส่ขนมจีนที่แซ่บ มันก็ปุ่นมาข้นๆ แหม อยู่ๆ ฝนก็ตกพี่น้อง พอมีปี่มีขลุ่ยตกจากจากจาก คราวเดียว บ่ถึง 10 นาทีเซา จะนาย ผักอีตู่ หอมผักอีตู่ เห็ดอิหยังคือขายาว หมกบวบหอมหอม โอ้ย น้ำดำๆ ไม่แซ่บเสียว กินยากเนาะ มันสมัคร อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ นี่ แกงเห็ดรวม ตำบักหุ่ง ตำลาวบ้านเฮา กับปีกไก่ทอด อันนี้น้ำอย่างนัวเลย น้ำดำๆ ผสมใส่ปลาแดกนม แซ่บแซ่บ แม่พวงอิ่มแล้วจ้ะ มากินสู่พี่น้องแล้วค่ะเนาะ พี่น้องเฮาได้กินกับหยังเนาะ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ ข้าวเที่ยงแม่พวงมันบ่ายกี่โมงเดี๋ยวบ่ฮู้ บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ เอาละค่ะ แม่พวงขอขอบคุณหลายๆ ค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่ว่าฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศนะคะเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจและมากดติดไลค์ มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่พวงนะคะเนาะ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ